คลิปที่แล้วนะที่มันเป็นอะไรนะครับสวัสดีครับ รายการนี้ค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผม สำรวจบ้านไปก็จบแล้วนะครับ และวันนี้ผมเดินหลบแดดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการไปสวนลึกลับนะครับ อย่าเพิ่งตัดกล้องนะ ตัดกล้องแล้ว โอเคครับแล้วผมจะถึงบินที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือป่าเล็กๆนะคะ เราลองเข้าไปดู รู้สึกว่าเข้าทางนู้นจะดีกว่านะครับ ถ้าผมเข้าไปนะครับ อ้าวเหรอตรงนี้คือถุงขยะเหรอ แต่ตอนนั้นผมเห็นหมา ผมเข้าไปตรงนั้นนะ แบบปูไปเลยแต่ แต่อันนี้ไม่มีอ่ะ มันเป็นตัน ไม่มันเป็นตัน ขอขอผมลองต่อย ปุ๊บ ปับ ปับ จับ โอ้ยตัวนี้เนียนเนียนเนียน ดูเหมือนว่าน้ำฝนไม่ อันนี้คือต้นอะไรครับเนี่ย อันนี้คือต้นอะไรครับ
มะละกอ
ก็คือต้นมะละกอนั่นเองนะครับท่านผู้ชมทายถูกกันไหมครับ เดี๋ยว คือต้นกล้วยเนี่ยมัน อุ้ยขัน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  ต้นกล้วยเนี่ยมันจะมีน้ำฝนหยดอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าอย่าไปกินมันเลยนะครับช่วงนี้โควิดนะครับก็ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับ ใส่ อันนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ทุกวันต้องใส่แมสนะครับ เวลาจะเอาไปไหนเนี่ย ใส่แมสจริงๆนะ ฉีดสเปรย์ทุกครั้งที่ไปจับอะไรด้วยนะครับ แล้วจานมาอันนี้คือต้นหญ้าอะไรครับทำไมมันคันจังเลยครับ อันนี้คือตัวอะไรครับ
เต่าทอง เลดี้
เลดี้บัก ตัวนี้คือต้นนี้คืออะไรครับ หญ้าเนี้ยมันสามารถทำให้เราคันได้นะครับเนี่ยเนี่ย ของฟรีๆหญ้าเนี่ยครับแต่เอาไปใช้ เอาไปใช้เนี่ยเอาไปใช้เป็นหนังส เอาไปใช้เป็นหนังสติ๊กแทนเลยครับเพราะมันงองรึบแล้วก็สุดคอมากๆเลยนะครับ นี่ สวัสดีครับคุณผู้พัน
เออเก่งไอ้ มันส่งภาพไม่ได้เท่านั้นเอง
ผมจะตัดคลิปนะครับไปตรงหน้าบ้านผมนะครับโอเค
ตัวเครื่องก็ ถ้าไปเอาก็บริษัทมันเอาสองพันห้า
ตัดคลิปเลย
อืม
ตัดคลิป
สาม
อันนี้ครับบ้านผมคือ เนี่ยเขาทำใหม่นะครับ นะครับอุ้ยร้อนร้านดีเลยครับ มอไซค์ครับ นี่เก็บขยะได้ไงครับ ไปไปดูอีกที่กัน ตัด
สาม
เอาล่ะครับผมตัดสิบนาทีแล้วมา พอตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าหมู่บ้านผมเองนะครับ นะครับเพราะบ้านผมอยู่ในสวนนะครับ สวนบ้านผมเนี่ยรู้สึกว่า จะรกเกินไปหน่อยแต่ก็มีธรรมชาติที่รักสงบมากเลยนะครับแล้ว ก็มีพวกกระรอกงูเขียวอะไรแบบนี้ แล้วก็จิ้งจกแล้วก็งู แล้วก็ เออนี่แหละ มันจะมันจะมีพวกที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานอะ แล้วก็มีพวกสัตว์สีขา อย่างเช่นผมเลี้ยงหมา ที่ บ้านนะครับ หันไปทักทายหมาเลยครับ นี่คุณ แล้วก็อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับแล้วก็นี่ บ้านผมครับ
สาม
วันนี้ก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยครับผมไม่ได้ ผมไม่ได้ทำคลิปต่อแน่เพราะมันหมดเวลาแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วอย่าลืม กด ไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ